สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องคนดวงเฮงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็มีแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ แล้วก็อาจารย์ยุทธนาพารวย มีชุดสองตัวบนของเซียนเสาแล้วก็หนูน้ำขานะครับ หนูน้ำขาชุดสามตัว แล้วก็แอดต้นหอมนะครับในคลิปนี้ แล้วก็ยังมีแนวทางดีๆเพิ่มเติมอีกหลายแนวทางนะครับ ซึ่งจะมีแนวทางของอาจารย์ท่านไหนกันบ้างนั้น เราก็จะมาดูไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งอาจจะมีแนวทางที่เพื่อนๆหลายคนอาจตามหาอยู่นะครับ ในคลิปนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆในคลิปต่อไปกันนะครับ มาดูแนวทางแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับแนวทางนี้เป็นแนวทางของใบเขียวคำนวณสูตรใหม่นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วใบเขียวก็หลุดไปนะครับ เราจะมาตามต่อกันในงวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนปีหกสาม ให้แนวทางมาที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็สี่สองนะครับ เป็นแนวทางสองตัวมาได้ทั้งบนล่างนะครับสี่ชุด สำหรับใครที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยครับ ไปต่อกับแนวทางของแอดต้นหอมนะครับ ซึ่งแอดต้นหอมแนวทางนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วนะครับ ไม่เข้า เก้าห้า ตรงๆเลยนะครับ บนสลากออก ศูนย์เก้าห้า ก็มาบนตรงนะครับ เก้าห้า เราก็จะมาดูแนวทางในงวดนี้กันเลยนะครับหนึ่งเดือนหกปีหกสาม อาจารย์ต้นหอมก็ได้วางแนวทางชุดสามตัวสองชุดมาที่ เก้าห้าสาม เก้าห้าสี่ ส่วนแนวทางสองตัวบน ให้มาที่ ห้าสาม ห้าสี่ เก้าสาม แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ แนวทางชุดสองตัวเป็นแนวทางชุดบนนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าบนตรงนะครับ เก้าห้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากนำไปใช้ก็กันไว้ก็ดีนะครับ กัน ให้บนกันล่างก็ดีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยครับ ต่อกับแนวทางของสพงภาคหรือแอดเซียนเสานะครับ ซึ่งแนวทาง ของเซียนเสานี้ก็ให้แนวทางชุดสองตัวบนนะครับ ให้บนวิ่งเจ็ด สองตัวบนจับคู่แล้วให้มาคือ สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็หกหก สำหรับแนวทางของเซียนเสางวดที่แล้วบนนะครับ ก็หลุดไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับกับแนวทางของไทยรัฐแล้วก็บางกอกทูเดย์เดลินิวแล้วก็แม่นมากขั้นเทพนะครับ ซึ่งแนวทางสู่ตารางของไทยรัฐนี้ ทั้งสามสำนักสี่สำนักนี้ก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับ เป็นแนวทางสู่ตาราง ซึ่ง งวดที่แล้วน่าจะหลุดหมดนะครับ เราก็จะมาตามต่อดูในงวดนี้กันนะครับ ว่าจะมาสำนักไหน ซึ่งไทยรัฐก็ได้วางแนวทางสูตรตารางมาที่ สี่ หก สอง หนึ่ง เจ็ด นะครับ สี่ หก สอง หนึ่ง เจ็ด ส่วนบางกอกทูเดย์ให้มาที่ สอง เก้า ห้า สอง หก ห้า แล้วก็ แปด หนึ่ง ส่วนเดลินิวให้มาที่ สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ สาม นะครับ ให้เด่นที่ สาม สำหรับแม่นมากขั้นเทพ ก็ให้เลขเด่นมาที่ แปด สอง ตัวให้มาที่ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด นะครับ แล้วก็ แปด เก้า ส่วนเลขที่ชนกัน สาม สำนักนะครับ ก็คือ สี่ นะครับ ให้มา สาม สำนักชนแล้วก็ หก แล้วก็มี สอง นะครับ ส่วน หนึ่ง ไทยรัฐแล้วก็บางกอกทูเดย์ก็ชนกันนะครับ เดนิวไม่ชน ส่วน เจ็ด ชนกับไทยรัฐกับเดนิว บางกอกทูเดย์ไม่ชนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบของแนวทางเลขตารางนี้ ก็นำไปเป็นแนวทางจับ ดูนะครับ ลองจับดูว่าจะมาตัวไหน ก็ต้องขอขอบคุณกับทั้ง สาม สำนัก สี่ สำนักนี้นะครับ ไทยรัฐเดนิว บางกอกทูเดย์ เดลินิว แล้วก็แม่นมากขั้นเทพนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ กับแนวทางชุด สาม ตัวของหนูน้ำค่ะนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็ให้เข้า สาม ตัวโต๊ดนะครับ สลาก ที่ออกคือ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ หนูน้ำค่ะ ก็ได้วางทางชุด สาม ตัวให้มาที่ เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ก็เข้าตัวโต๊ด เก้า ห้า ศูนย์ เราจะมาตามต่อในงวดนี้กันนะครับ แนวทางของหนูน้ำค่ะนะครับ ซึ่งให้แนวทางชุด สาม ตัวมาก็หลายชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็หาดับดีๆแม่นๆมาลองตัดดูนะครับ ส่วนแนวทาง สาม ตัวที่ให้มาคือ สาม ห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หก สาม เก้า เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หก สี่ เก้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด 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 ห้า แล้วก็ตองเจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ เป็นแนวทาง ยี่สิบเอ็ด ชุด สาม ตัวนะครับ ของแอดหนูน้ำ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ วางไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ หาดับดีๆแม่นๆมาตัดดูนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ต่อกันเลยนะครับ กับแนวทางของนาคาพยากรณ์ ซึ่ง นาคาพยากรณ์งวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับ ก็มาตามต่องวดนี้แนวทางสูตรตารางนาคาพยากรณ์ให้มาที่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด หก สี่ นะครับ ส่วนแนวทางที่เด่นสุดคือ ห้า หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด เลขที่จับชุดบิน สอง ตัวให้มาที่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า แปด นะครับ ให้วิ่ง หนึ่ง กับ เจ็ด ก็มาลุ้นกันดูครับว่างวดนี้จะมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนาคาพยากรณ์นะครับ กับแนวทางดีๆนี้ เรามาไปต่อกับแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยนะครับ ซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเลขเด็ดเข้าตลอดนะครับ มาได้ทั้งบนและล่าง ก็สมชำสมชื่อนะครับ ก็เข้าตลอดนะครับ งวดที่แล้วก็มา เก้าเก้าห้า ตัวตรงเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเข้าตลอด สมกับชื่อจริงๆนะครับ มาดูงวดนี้กันเลย แนวทางงวดวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสามนี้ อาจารย์ยุทธนาเลขเด็ดเข้าตลอด ก็วางแนวทางเด่นนะครับ บนคือสี่เก้าเจ็ดนะครับ เด่นสุดคือสี่คู่โต๊ดสี่กับเก้า สามตัวบนให้มาที่ห้าสี่เก้า หกสี่ห้า เก้าสองสี่ ส่วนแนวทาง สองตัวสองเด่นสองตัวล่างนะครับ คือเด่นสองรองสองกับหก สองตัวมาได้ทั้งบนล่างคือสี่เจ็ด สี่เก้า สี่ห้า เจ็ดห้า สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองเก้า สำหรับใครที่ตามหาของอาจารย์ยุทธนาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แนวทางของอาจารย์ ถมเมืองสิงห์นะครับ ก็ให้แนวทางมาที่ เก้าสี่ เก้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้า เป็นแนวทางชุดเน้นคู่โต๊ดบนนะครับ ของอาจารย์ถมเมืองสิงห์ เลขคนในก็ได้วางแนวทางสามตัวให้มาที่ แปดศูนย์หก ห้าสี่เก้า หนึ่งแปดห้า สองตัวบนแล้วก็ล่างให้มาที่ ศูนย์หก ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเก้า สำหรับเลขคนในนี้งวดที่แล้วหลุดไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ มาดูแนวทางของเก้าชุดล่างของใบนี้นะครับ ซึ่งตามสถิติก็เดินดีมากนะครับ ก็ มาล่างตลอดนะครับ งวดที่แล้วให้สองสองก็ออกสองสองตรงนะครับ ล่างมาดูงวดนี้กันให้เก้าชุดล่างมาที่ สองสอง สองสาม สองเก้า หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้า ตัวที่เน้นๆคือวงกลมไว้นะครับ หก หกสอง สองเก้า เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดเก้า ซึ่งเป็นทางมาเฉพาะล่างเท่านั้นนะครับ ในใบนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็เซฟไว้ได้เลยนะครับ วางไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เราจะมาตามต่อกับแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ซึ่งอาจารย์โกยงวดที่แล้ว ใบที่ชุดเต็มนะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เลขเด่นให้เลขเด่นมาที่ห้ากับเจ็ดก็เข้าห้านะครับ สลากออกศูนย์เก้าห้า ส่วนแนวทางชุดพิเศษของอาจารย์โกยก็ให้เข้าบนนะครับ ตรงสลากออกศูนย์เก้าห้าก็ให้แนวทางมาที่เก้าห้านะครับ แล้วก็ห้าเก้าก็เข้าตรงๆเลยนะครับ เราจะมาดูงวดนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแนวทางงวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนปีหกสามอาจารย์โกยบ้านไร่ก็ได้วางทาง เลขเด่นบนนะครับให้มาที่เด่นสี่กับแปดนะครับสองตัวบนให้มาที่สองสี่ สามสี่ ห้าสี่ หกสี่ เก้าสี่ สองแปด หกแปด แล้วก็เก้าแปดส่วนสามตัวบนให้มาที่เจ็ดสองแปดแล้วก็เจ็ดห้าสี่ ส่วนแนวทางล่างให้มาที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามศูนย์ สามสอง สามแปด แล้วก็สามเเก้า ซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะครับส่วนชุดพิเศษยังไม่มานะครับถ้ามาแล้วแอดก็จะรีบมาบางแนวทาง ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่ง เรามาดูแนวทาง ของชุดเต็มกันไปก่อนนะครับในแนวทางนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ก็เซฟไว้ได้เลยนะครับส่วนมากจะมาแนวทางเลขเด็ดนะครับ ของอาจารย์โกยบ้านไร่ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแนวทางตัวเลขตัวไหนแนวทางตัวไหนก็นำไปพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับแนวทางของอาจารย์ถานะครับอาจารย์ถาจะพารวยซึ่งแนวทางอาจารย์ถางวดนี้ให้เด่นบนมาที่สี่นะครับสามตัวบนให้มาที่สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม แปดแล้วก็สี่ สาม ห้าเด่นสุดคือหนึ่ง สี่ หกแล้วก็หนึ่ง สี่ ห้าส่วนสองตัวบนให้มาที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สามนะครับให้เน้น เน้นสุดคือหนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง ห้าส่วนแนวทางล่างให้มาสองชุดคือ หนึ่ง หกแล้วก็เก้า ศูนย์นะครับให้เน้นทั้งสองตัวเลยนะครับหนึ่ง หกแล้วก็เก้า ศูนย์ ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจอีกแนวทางหนึ่งนะครับของอาจารย์ถาซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เดินดีเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบก็เซฟไว้ได้เลยนะครับ เราจะมาปิดท้ายกันกับแนวทางของสังกลขี้ตั๋วอีกแนวทางหนึ่งนะครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างมาเด่นล่างนะครับสองตัวมาตัวซึ่งสถิตินะครับก็เดินดีมาทุกงวด งวดที่แล้วก็ให้เข้าบนนะครับแต่แนวทางนี้เป็นแนวทางล่างนะครับเด่นล่างให้หนึ่งกับเก้ามา บนนะครับสลากออกศูนย์ เก้า ห้าก็มาบนนะครับหลักสิบ เราจะมาตามต่องวดนี้กันนะครับงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นคือหกกับสี่นะครับในงวดนี้คือหกกับสี่ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า หลักสิบล่างในงวดนี้จะมาหกหรือสี่นะครับ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับของอาจารย์สังคนขี้ตั๋วนะครับ สำหรับตัวเด่นสุดอาจารย์สังคนขี้ตั๋วก็น่าจะให้เป็นเด่นสี่นะครับเพราะว่าจาก แนวทางลอตเตอรี่ที่อาจารย์ได้ซื้อมาก็น่าจะ เป็นสี่นะครับเพราะว่าก็ซื้อศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่แล้วก็สี่ สองนะครับ ก็น่าจะให้เน้นสี่นะครับในงวดนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากตามก็ มารับไว้พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางดีๆในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกแนวทางทุกอาจารย์ทุกข้อมูลนะครับที่แอดได้นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ทุกข้อมูลทุกแนวทางที่ได้นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน พิจารณากันดูดีๆนะครับ ถ้ามีแนวทางดีๆแอดก็จะมาอัปเดตให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีครับ